สัมภาษณ์รอบพอร์ตแค่แนะนำตัวนะครับ ก็บอกได้แล้วว่ามีโอกาสผ่านหรือไม่ผ่านติดหรือไม่ติดทุกคน จริงๆแล้วครับเวลาที่เราสัมภาษณ์ใช่ไหมครับมันจะเป็นการโต้ตอบระหว่างอาจารย์กับเราถูกไหมทีนี้ครับเวลาที่เราโต้ตอบสัมภาษณ์อ่ะมันจะมีอย่างหนึ่งพี่ขอเรียกว่าสิ่งนั้นคือวัตถุดิบ วัตถุดิบก็คือข้อมูลต่างๆ ที่เราจะต้องพูดคุยกับอาจารย์ถูกไหมเวลาที่เราสัมภาษณ์โต้ตอบกันไปกันมา ฉะนั้นเวลาที่อาจารย์เขาสัมภาษณ์ครับเขาก็จะหานั่นแหละว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้าง ให้อาจารย์เขาได้ถาม เพราะเวลาที่เราสัมภาษณ์กันนะครับ การโต้ตอบถามไปมาเขาจะถามจากวัตถุดิบที่เราให้อาจารย์ อันนี้คือสารตั้งต้นเลยทุกคน แต่ปัญหาหลักส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือวัตถุดิบในการสัมภาษณ์เนี่ยน้อยมากๆนะครับ แล้วก็แนะนำตัวไม่ครบตอบคำถามไม่ได้ มีโอกาสตกสัมภาษณ์เนี่ยสูงมากๆเลยทุกคน ก็จากที่พี่เป็นคนรับสมัครคนเข้าทำงานเองเนาะก็คือสัมภาษณ์เองนะครับ ดูว่า คนนี้เป็นไงบ้าง ต้องการเข้ามาทำงานตำแหน่งไหนบ้าง จากทั้งหมดนะครับ พี่บอกได้เลยว่าแทบจะรู้ได้เลยนะว่า เวลาที่แนะนำตัวเนี่ยคนนี้ผ่านหรือไม่ผ่าน แนะนำตัวจบรู้แล้วคนนี้ติดหรือไม่ติด คนนี้ผ่านหรือไม่ผ่านได้หรือไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วครับ เวลาที่เราสัมภาษณ์เป็นร้อยๆคนนะครับ อย่างพี่อะ100คน อย่างอาจารย์อาจจะแบบเยอะกว่านั้นมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ เป็นพันๆคนมันจะมี pattern ของการสัมภาษณ์ แล้วมันจะมี sense ได้ว่าเอ้ยคนนี้ผ่าน คนนี้ไม่ผ่าน จากแค่การแนะนำตัวเท่านั้นเองทุกคน ซึ่งคนที่สัมภาษณ์ผ่านนะครับ ส่วนมากจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่1ครับ คือมั่นใจ 2 คือเขาแนะนำตัวรอบเดียวแล้วจบ จบหมายถึงว่ายังไง คือเวลาที่เราสัมภาษณ์ถูกไหม เขาจะต้องแนะนำตัวทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างที่ผู้สัมภาษณ์ หรือในที่นี้ก็คืออาจารย์ที่จะสัมภาษณ์น้องเนี่ยเขาต้องรู้ทุกอย่างให้ครบ พอรู้ครบแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถามต่อเองว่าอ๋อเอ้ยกิจกรรมนี้เคยทำอะไรนะ อ๋ออธิบายตรงนี้ให้ฟังเพิ่มเติมหน่อย เหมือนเราจั่วหัวให้อาจารย์ได้รู้จากตัวเราอะครับ คืออาจารย์ดูจาก portfolio ก็จริง แต่อย่าลืมว่า portfolio มันเป็นแค่ตัวหนังสือ แต่การที่เราสัมภาษณ์เนี่ยเหมือนพี่เจอน้องอย่างเงี้ยครับ มันจะเห็นบุคลิก มันจะเห็นความมั่นใจ มันจะเห็น passion มันจะเห็นแววตา ทุกอย่างมันจะออกมาหมด ฉะนั้นนะครับ ต้องอธิบายให้ครบและมีวัตถุดิบให้อาจารย์เนี่ยได้ถามเราได้ในหลาย ๆ มุม บางคนก็อาจจะถามว่า เอ๊ะพี่ แล้วเวลาที่เราจะเล่าในหลาย ๆ มุมเนี่ย เราต้องเล่ามุมไหนบ้าง จริงก็ต้องแบ่งเป็นหลาย ๆ อย่างเนาะ ก็คือว่ามันจะมีทั้งมุมดี จุดดี จุดเด่นใช่ไหม แล้วมันก็จะมีจุดด้อย จุดเปราะบาง พี่ก็บอกตามตรงเลยว่าจุดด้อย จุดเปราะบางเนี่ยพยายามเลี่ยง เพราะว่าสุดท้ายมันจะเป็น สิ่งที่มันมาทำร้ายเราถูกไหม ฉะนั้นเราพยายามให้เราเป็นคนคุมเกม อย่าให้ผู้สัมภาษณ์หรืออาจารย์เนี่ยเป็นคนไล่ต้อนเราให้จนมุมแล้วตอบให้ได้ว่าเรามีข้อเสียอะไรบ้าง บางครั้งอะครับเรามีข้อเสียอะไรบ้าง โอเค เรายอมรับเราปรับปรุง อันนี้คือจบไป แต่ในกรณีเราเจอข้อเสียปุ๊บ บางคนตื่นเต้น ตื่นเต้นทำไงปุ๊บ ตอบไม่ได้ ตอบคำถามไม่ได้ รู้สึกแย่ รู้สึก fail การสัมภาษณ์นั้นอะจะทำให้รู้สึกกราฟของการสัมภาษณ์อะมันจะแบบจากที่สูงๆอยู่ตอบไม่ได้ปุ๊บ มันจะตกอย่างนี้ ฉะนั้นนะครับ กราฟการสัมภาษณ์ที่ดีมันควรที่จะแบบไปแล้วนิ่งๆ หรือไปแล้วก็ขึ้นค่อยๆสูงค่อยๆสูงประมาณนี้ ถูกไหม ฉะนั้นนะครับการแนะนำตัวในการสัมภาษณ์เนี่ยสำคัญที่สุดเลยในด่านแรก ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นสคริปต์ที่พี่เขียนไว้เนาะก็จะเป็นสคริปต์ที่พี่ใช้ประสบการณ์ทั้งหมด 3 ปีเนาะที่ในการที่สัมภาษณ์รับคนสมัครทำงานประมาณเป็นร้อยคนเลย แล้วก็ช่วยน้องนะครับในการสัมภาษณ์สอบติดจุฬานะครับที่ใช้แล้วสำเร็จแล้วก็ success นะครับก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่จะแปะสคริปต์ตัวนี้นะครับไว้ที่คอมเมนต์นะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับ อันนี้แนะนำนะครับให้ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นอย่าไปใช้เชิงพาณิชย์นะ ก็อย่างแรกนะครับก็เปิดมานะครับก็สวัสดีอาจารย์ก่อน แล้วก็ยิ้มทักทายด้วยความเป็นมิตรเนาะแล้วก็บอกว่าสวัสดีค่ะหนูชื่ออยู่ชั้นอะไรโรงเรียนอะไรเนาะวันนี้ก็พูดกล่าวทักทายนิดนึงว่าเออเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีจะมาเจอกันเนาะประมาณนี้ แล้วก็แนะนำตัวเองได้เลยว่าเอ้ยทำไมถึงอยากจะเข้าคณะนี้ ซึ่งการที่จะบอกว่าทำไมถึงอยากจะเข้าคณะเนี้ยมันก็ต้องต่อเนื่องด้วยว่า เอ้ย เรามีแรงบันดาลใจอะไรบ้าง ก็เล่าเลยนะครับ เรื่องของการที่จุดมุ่งหมายเนาะหรือว่าความมุ่งมั่นของเราที่อยากจะเข้าคณะนี้คืออะไร เราต้องบอกก่อนเนาะว่า เอ้ย วันนี้ที่เราจะมา present เนี่ย คุยกับอาจารย์เนี่ย หรือสัมภาษณ์กับอาจารย์เนี่ย ก็คืออยากจะมาบอกว่า เอ้ย เหตุผลที่อยากจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยคืออะไร ถูกไหม ก็บอกจุดตั้งต้นเลยก็ได้ว่าจุดตั้งต้นของเราที่อยากเข้าคณะนี้จริงๆ คืออะไร pain point คืออะไร จุดที่เรารู้สึกว่ามันคาใจแล้วเราอยากแก้ไขปัญหาเนี้ยคืออะไรถูกไหมเราก็บอกอาจารย์ไปได้เลย แล้วก็ลงลึก detail เนาะว่าเอ้ยจาก pain ตัวเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตัวเองมาตลอด แล้วพัฒนาตัวเองมาสู่จุดนี้เพื่อที่จะเข้าคณะนี้ได้ยังไง อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้อาจารย์เห็นถึงความตั้งใจ ความมุ่งมั่นของเราถูกไหมทีนี้เราเห็นถึงความตั้งใจความมุ่งมั่นแล้วเราก็ต้องพูดถึงเรื่องของศักยภาพ ทีนี้ครับโดยปกติทั่วไปอาจารย์ที่จะสัมภาษณ์เราเขาต้องดูอยู่แล้วแหละว่าเออคนที่จะมาสัมภาษณ์เนี่ยเขามีศักยภาพมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นน้องต้องโชว์ศักยภาพให้ครบ แล้วคำถามก็คือว่าเวลาที่โชว์ศักยภาพเราต้องโชว์ศักยภาพอะไรหนึ่งครับก็คือความรู้ก็คือทักษะทางด้านวิชาการ หรือถ้าเรียกแบบภาษาที่เข้าใจง่ายๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมหน่อยคือว่า hard skill หรือเอาง่ายๆคือทักษะวิชาการ เราเก่งเลข เก่งวิชานั้นเก่งวิชานี้เขียนโค้ดได้ทำอย่างนั้นได้ทำอย่างนี้ได้ เป็นhard skill ที่สามารถฝึกฝนและพัฒนาได้เป็น step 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 อันนี้คือ hard skill อันที่2ครับก็คือ soft skill ก็คือพูดง่ายๆเหมือนทักษะการทำงานที่มันจะต้องใช้การตัดสินใจการเป็นผู้นำความมีวินัยความละเอียดรอบคอบนะครับ การเข้ากับคนอื่นได้ง่าย การรับฟังผู้อื่นประมาณนี้มันเป็นทักษะของการทำงาน ซึ่ง 2 ส่วนนี้สำคัญ ต่อมานะครับ นอกจากพูดเรื่องของทักษะ soft skill ต่างๆแล้วเนาะก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่ผ่านมา เคยเข้าค่ายอะไรมาบ้างเคยทำอะไรมาบ้าง แล้วก็ชนะการประกวดการแข่งขันอะไรมาบ้างหรือเปล่า ถ้ามีก็บอกไปให้หมด บอกรายละเอียดให้ค่อนข้างที่จะครบ ถ้ามีเยอะเกินนะครับ ก็เลือกมาสัก 2-3 อันแล้วเป็นทักษะหรือผลงานที่เรารู้สึกว่า เออ อันเนี้ยมันจำเป็นมากๆสำหรับในการเรียนต่อในคณะนี้ แต่ที่สำคัญนะครับ น้องต้องพูดในลักษณะของประสบการณ์ที่น้องได้มาเนี่ย มันต้องมีความรู้เชิงเทคนิคถูกไหม อย่างเช่นเราเขียนโค้ด มันจะมี ศัพท์เทคนิคต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องรู้ หรืออย่างเช่นเราไปฝึกงานที่โรงพยาบาล มันก็ต้องมีศัพท์เทคนิคที่เราต้องรู้ถูกไหม น้องพยายามนำเสนอส่วนนี้ให้เชิงลึกได้มากที่สุด เพราะว่าสุดท้ายเวลาที่อาจารย์จะวัดว่าคนนี้เก่งหรือไม่เก่ง คำพูดคำพูดเดียวเลยคือศัพท์เทคนิค ถ้าเกิดได้ยินปุ๊บจะเข้าใจทันทีได้เลยว่าอ๋อ เอ้ย คนนี้พอที่จะมีความรู้เชิงลึก แต่ถ้าใครที่ไม่พูดถึงเทคนิคเชิงลึกเลยอ่ะ จะพอเข้าใจว่า อ๋อ โอเค คนนี้อาจจะไม่ได้ศึกษาเชิงลึกมากนัก ฉะนั้นจุดต่างคือจุดนี้เลยครับ นอกจากศัพท์เชิงเทคนิคที่พี่บอกไปเมื่อกี้ มันก็จะมีเรื่องของกระบวนการ บางกระบวนการนะครับ เราก็ไม่ได้พูดกันทั่วไปถูกไหม อย่างเช่นการเย็บแผล มันมีขั้นตอนยังไงบ้าง อย่างเช่นแผลมันต้องเย็บเข้าไปลึกประมาณ 5 เซน ความรู้ตรงนี้ก็ไม่มีใครมาพูดกันง่ายๆ ฉะนั้นถ้าใครพูดตรงนี้ก่อนนะครับ ก็มี จุดที่ให้อาจารย์จำว่า อ๋อ เฮ้ย คนนี้แม่งรู้ลึกว่ะ รู้จริงว่ะ ซึ่งพอรู้ลึกรู้จริงแล้วเนี่ย เราก็บอกต่อได้เลยว่า อ๋อ นี่แหละครับ ทักษะพวกนี้มันจะช่วยส่งเสริมผมในการเรียนในคณะนี้ได้ ฉะนั้นเราก็เชื่อมโยงให้เป็นเรื่องเดียวกัน และสุดท้ายก็คือการปิดท้าย ปิดท้ายให้น่าจดจำ เพราะว่าอาจารย์จะจำเราจากสิ่งนี้ การจดจำนะครับ ก็คือให้ถามอาจารย์ไปเลยก็ได้ หรืออาจารย์ถามว่ามีอะไรจะถามอาจารย์ไหม ก็พูดอะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่าจะทำให้อาจารย์จำเรา หรือเรามีคำพูดหรือคำกลอนอะไรสักอย่างที่รู้สึกว่าเราพูดคำนี้ไปอาจารย์จะจำเราได้แน่นอน เราก็สามารถ add on ใส่ไปได้เลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะครับ ไม่ค่อยมีใครทิ้งท้ายอะไรให้อาจารย์จำ ฉะนั้นจุดนี้จะเป็นจุดต่างอีกจุดหนึ่งที่ทำให้น้องติดครับ พอปิดท้ายให้จดจำก็อย่าลืมว่า moment สุดท้ายเนี่ยจะเป็นที่ประทับใจมาก ฉะนั้นก็อย่าลืมยิ้มนะครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ แล้วก็กล่าวขอบคุณอาจารย์แล้วก็ลุกออกมาได้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นเทคนิคที่พี่เอามาให้น้องๆเลยนะครับ ประสบการณ์พี่ 3 ปีพี่เอามาให้ตรงนี้หมดเลย ฉะนั้นนะครับใครอยากให้พี่สอนสัมภาษณ์อะไรอีกเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์บอกพี่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วดูในคอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวพี่เอาไปแปะนะครับ